เมื่อสองเดือนก่อนจู๊ด เบลลิงแฮมต้องเจอกับปัญหาการบาดเจ็บในเกมที่พบกับราโยบาเยกาโนมันอาจจะส่งผลในระยะยาวสำหรับมิดฟิลด์ที่กำลังมาแรงที่สุดในตอนนี้ได้เบลลิงแฮมมีอาการไหล่ซ้ายหลุดเขาสามารถเล่นต่อได้ในเกมนั้นแต่อาการของเขาไม่ได้สู้ดีนักทว่าเขาก็ยังคงทุ่มเททำงานหนักในเกมต่อไปอย่างไรก็ตามนะครับเห็นได้ชัดว่าจูดไม่ได้มีสภาพที่สู้ดีนักเขาแทบไม่มีส่วนร่วมกับทีมอย่างน้อยก็ตามมาตรฐานเดิมของเขาสุดท้ายเกมจบลงที่เรอัล มาดริดเสมอกับราโยบาเยกาโนไปศูนย์ต่อศูนย์สิ่งที่เป็นเรื่องน่ายินดีคือมันเป็นอดีตที่ผ่านมาแล้วปัจจุบันจูดยังคงฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมและร้อนแรงแต่เมื่อสองสัปดาห์ก่อนมีรายงานว่าเขาอาจจะต้องเข้ารับการผ่าตัดต้องทำการประเมินกันต่อไปบางทีมันอาจจะส่งผลให้ฤดูกาลของเขาหยุดชะงักขัดขวางโอกาสในการคว้าแชมป์ของราชาชุดขาวและอาจจะส่งผลถึงขั้นไม่ได้ไปแข่งขันในศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ ในช่วงซัมเมอร์ทุกอย่างขึ้นอยู่กับไหล่ของจู๊ด เบลลิงแฮมโดยตรงเรามาประเมินอาการบาดเจ็บครั้งนี้ของชายผู้ที่กำลังเป็นไอคอนในวงการฟุตบอลคนต่อไปกันดีกว่าว่ามันจะมีโอกาสเป็นอย่างไรต่อไป อาการบาดเจ็บเกิดขึ้นอย่างไร จริงๆแล้วการล้มลงไปในตอนนั้นดูเหมือนไม่ได้อันตรายแต่เขากลับลงไปนอนเจ็บไหล่ซ้ายและต้องมีการปฐมพยาบาลกันทว่าใช้เวลาไม่นานเขาก็กลับมาลงสนามได้อย่างที่ได้เกริ่นไปว่าหลังจากนั้นเขาก็ไม่ได้เล่นโดดเด่นเหมือนเดิมและมีอาการหงุดหงิดเกิดขึ้นตลอดช่วงเวลาที่เหลือในเกมหลังจบแมตช์คาร์โล อันเชล็อตติกุนซือของทีมก็บอกว่าเขาต้องได้รับการประเมินแต่หลังจากนั้นในเกมที่เรอัล มาดริดเจอกับบราก้ากุนซือของทีมได้ออกมาพูดก่อนหน้าว่าเขาพร้อมลงเล่นแต่สุดท้ายก็ไม่ได้ลงสนามทั้งในเกมแชมเปี้ยนส์ลีกและในลาลีกานัดต่อมากับบาเลนเซียเขาก็ไม่มีชื่อสิ่งที่เกิดข้อพิพาทกันคือเขาถูกเรียกตัวไปติดทีมชาติอังกฤษมีภาพว่าเขามาถึงสนามฝึกซ้อมของทัพสิงโตคำรามซึ่งมันสร้างความไม่พอใจให้กับอันเชลอตติเป็นอย่างมากถ้าเขาไม่เล่นในวันนี้เขาจะเล่นกับทีมชาติไม่ได้เขาต้องได้รับการดูแลแบบพิเศษเพื่อรักษาไหล่ของเขาและจะทำเช่นนั้นในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้าหลังพักเบรกทีมชาติผมคิดว่าเขาจะได้ลงเล่นอีกครั้งและอันเช่ก็พูดถูกนะครับเบลลิงแฮมไม่ได้เล่นให้กับทีมชาติในเดือนพฤศจิกายนและหลังจากนั้นเขาก็กลับมามีชื่อในเกมกับกาดิสแม้ว่าจะยังต้องใช้สายรัดหัวไหล่ไว้แต่ฟอร์มของเขานั้นก็กลับมาโหดเหมือนเดิมจนถึงปัจจุบัน ข้อพิพาทเรื่องการผ่าตัดแต่นั่นไม่ได้หมายความว่าทุกอย่างมันจะออกมาดีนะครับไหล่หลุดเป็นอาการบาดเจ็บที่ซับซ้อนสิ่งเหล่านี้ต้องอาศัยความละเอียดพอสมควรในการรักษาการเคลื่อนไหวร่างกายมาส่งผลต่อไหล่ของเขาไม่มากก็น้อยในทุกๆสัปดาห์อันเชลอตติรู้เรื่องนั้นในการสัมภาษณ์กับ The Athletic แหล่งข่าวหลายฝ่ายในมาดริดยอมรับว่าอาการบาดเจ็บหนนี้มีการผ่าตัดเป็นการรักษาที่จะทำให้หายขาดและอยู่ในการพิจารณาเพื่อแก้ไขอาการบาดเจ็บอย่างจริงจังฤดูกาลนี้มีเคสตัวอย่างเกิดขึ้นแล้วนะครับในรายของแอนดรูว์ โรเบิร์ตสันแบ็กซ้ายคนสำคัญของลิเวอร์พูลเขาได้รับบาดเจ็บกับเกมทีมชาติเมื่อเดือนตุลาคมและมันทำให้เขาต้องพลาดการลงสนามไปจนถึงเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบสี่ นู่นเลยเบลลิงแฮมอาจจะไม่ได้เจอกับสถานการณ์ที่หนักเหมือนโรเบิร์ตสันทุกๆอย่างที่ฝั่งสโมสรแจ้งมามันมีแต่ทิศทางที่น่าพอใจยังไม่จำเป็นที่จะต้องเข้ารับการผ่าตัดอย่างน้อยก็ไม่ใช่ในตอนนี้แต่แน่นอนว่าการผ่าตัดมันช่วยให้หายขาดอย่างแน่นอนและจะไม่มีความเสี่ยงในการเจ็บเรื้อรังอีกต่อไปปัญหากวนใจต่างๆก็จะคลี่คลายลงทั้งหมด จะมีช่วงเวลาไหนที่เหมาะสมแน่นอนว่าคนสำคัญอย่างจู๊ด เบลลิงแฮมจะต้องมองกันอย่างละเอียดว่าหากจะต้องผ่าตัดมันจะต้องเป็นช่วงไหนเพราะเขาอาจจะต้องใช้เวลาพักฟื้นถึงสามเดือนในกรณีที่เร็วสุดหากร่างกายของเขานั้นดีมากๆอย่างน้อยก็ต้องสองเดือนอยู่ดีนั่นอาจจะทำให้เขาพลาดเกมสำคัญสำคัญอย่างเช่นรอบน็อกเอาท์ของศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกหรือเกมลีกในช่วงครึ่งฤดูกาลหลังถ้าเกิดตัดสินใจผ่าตอนพักเบรกช่วงปีใหม่นี้แต่หากอยากไปผ่าหลังจบฤดูกาลแน่นอนว่าเขาต้องพลาดศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ กับทีมชาติอังกฤษเพื่อนร่วมทีมของเขาอย่างบราฮิม ดิอาซในระบาดเจ็บไหล่เช่นเดียวกันแต่เขาก็เลือกแล้วว่าเขาจะเข้ารับการผ่าตัดในช่วงซัมเมอร์หน้าเพราะเขาไม่มีคิวทีมชาติในช่วงดังกล่าวแต่กับเบลลิงแฮมไม่ใช่นะครับเขายังมีงานใหญ่ในศึกยูโรรออยู่ถ้าจะผ่าหลังจบเกมทีมชาติก็จะกินช่วงเวลาในซีซั่นหน้าไปมันต่างกับดิอาซที่ได้พักเต็มๆเมื่อปิดซีซั่นและกลับมาได้ทันทีในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า ช่วงเวลาไหนกันที่จะเหมาะสมกับการเข้ารับการผ่าตัดของจูดล่ะ ในสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุดแฟนบอลอาจจะไม่ได้อยากเห็น the worst case scenario หรือเหตุการณ์ที่แย่ที่สุดแต่ถ้ามันเกิดขึ้นล่ะจะเกิดอะไรขึ้นหากจู๊ด เบลลิงแฮมเจ็บหนักขึ้นมาจะเกิดอะไรขึ้นหากมีข้อผิดพลาดในการฝึกซ้อมแน่นอนว่ามันจะต้องเข้าสู่สถานการณ์บังคับให้เขาต้องผ่าตัดมิเช่นนั้นอาจจะส่งผลในระยะยาวมาดริดอาจจะต้องปรับกระบวนการหากไม่มีเขาจะส่งผลกับเกมไหนบ้างเราไม่สามารถตอบได้ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายพวกเขาอาจจะไม่ได้เจอกับงานหินแต่ชื่อของอาร์เบไลป์ซิกก็ยังเป็นทีมที่ประมาทไม่ได้อยู่ดีส่วนกับทีมชาติอังกฤษถ้ามันเหมาะเจาะต้องผ่าในช่วงที่ทำให้เขาพลาดศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ มันจะเกิดผลเสียหายอย่างหนักแน่นอนกับสแกเรต เซาเกตและแฟนบอลทรีไลออนส์และแฟนบอลชาวไทยเองก็จะไม่ได้เห็นฟอร์มเขาในมหกรรมทัวร์นาเมนต์ทีมชาติกับฟอร์มการเล่นที่โดดเด่นมาตั้งแต่ต้นฤดูกาล ทางออกที่ดีที่สุด ทางออกที่ดูจะถนอมน้ำใจของทุกฝ่ายมันอาจจะลงเอยด้วยความหวังเท่านั้นนะครับฟุตบอลเป็นเกมการเข้าปะทะมันไม่มีทางที่ไหล่ของเขานั้นจะไม่ได้รับการกระแทกกับฝั่งตรงข้ามโอกาสเสี่ยงเกิดขึ้นได้เสมอและมันอาจจะส่งผลต่อสภาพความมั่นใจในการเล่นฟุตบอลของเขาลงไปเรื่อยๆหลังจากนี้ปัจจุบันเขายังคงยิงประตูอย่างต่อเนื่องให้กับทีมได้แต่ก็ไม่มีใครตอบได้เหมือนกันว่าเขาจะหยุดมันเมื่อไหร่ความเสี่ยงจะยังคงอยู่ตลอดไปถ้าจะแก้ปัญหาในแบบที่ไม่ต้องผ่าตัดไม่มีทีมไหนต้องเสียหายทั้งสโมสรและทีมชาติสิ่งเดียวที่เขาพอจะทำได้ก็คือการหลีกเลี่ยงการปะทะไหล่ของเขาเปราะบางเหมือนกับลูกโป่งไปเสียแล้วนะครับหากจะหลีกเลี่ยงต้องผ่าตัดก็คงทำได้แค่นั้นถามว่าไม่ผ่าตัดแล้วปล่อยมันฟื้นฟูไปเรื่อยๆจนหายได้หรือไม่ด้วยอายุของเขาเพียง ยี่สิบ ปีการฟื้นฟูร่างกายทำได้ดีกว่าพวกอายุมากๆอยู่แล้วและเช่นกันไม่ว่าจะเป็นโอกาสการลงเล่นการลุ้นแชมป์ด้วยวัยของเขายังมีเวลาอีกมากพอที่จะให้เขาไขว่คว้าความสำเร็จอยู่ที่เขาและทีมจะประเมินกันเลยว่าแบบไหนดีกว่ากันสำหรับตอนนี้ที่เราเห็นก็คือเขาเลือกที่จะลงเล่นต่อไปเขายังคงเป็นส่วนสำคัญของเรอัลมาดริดทั้งยิงจ่ายเลี้ยงสกัดยังเป็นอะไรที่ทำได้เรื่อยมาแต่เมื่อไรก็ตามที่เขาล้มลงจากการถูกปะทะแฟนบอลของเรอัลมาดริดและทีมชาติอังกฤษคงต้องกุมพระที่ห้อยคอไว้แน่นๆพร้อมสวดอ้อนวอนว่าอย่าเป็นอะไรกับไหล่อีกเลยและหากชอบคลิปของ FootballMax อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานผลิตคลิปให้ทุกท่านได้ดูกันด้วยนะครับหากท่านใดมีข้อสงสัยหรืออยากติชมและเสนอแนะสามารถเข้ามาคุยกับเราได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับเพราะทุกวันคือฟุตบอล ฟุตบอลแม็กซ์